ครั้งแรกค่ะแบบแบบดีใจมากๆเลยตอนแรกมาแบบว่า คิดเหมือนกันนะคะแบบว่าคนอื่นเขาบอกว่ามันมีสารนะอะไรเงี้ยมีสารหนูสารอะไรเงี้ยก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าพอมาเห็นแล้วมันไม่ใช่นะคะมันไม่มีเลย เพราะว่า ทำไร่ทำนาเนี่ยมันมาจากทำไร่ทำนาพี่เคยเสียเพราะ พี่เคยเสียเพราะว่าทำนารู้เปล่า ยาฉีดฉีดหญ้าฉีดข้าวฉีดอะไรอย่างเงี้ยมันมีตั้งแต่ น้ำเหมืองไม่ออกเพราะว่ามันอยู่ไกลมากๆยอมรับว่าความปลอดภัยนี่แน่นอนค่ะเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีน้ำที่เขาพูดเลยนะคะเขาบอกว่า ระเบิดนี่มันจะ มันจะแบบว่าไอ้ ฝุ่นกระจายไปทั่วดูแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่เลยเพราะว่า ถ้ามันมีฝุ่นมีอะไรนะต้นไม้มันจะไม่สีเขียวเพราะว่าตอนนี้ภูมิใจมากที่ ต้นไม้มันเขียวหมดเลยจะอยากให้คนคนที่แบบว่า คนที่เขาเขา เขาใส่ร้ายอยู่นะคะแบบว่าอยากให้เขามาดูในตัวเอง ว่าในเหมืองเนี่ยเขาทำงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย มันมันมันก็ไม่ปลอดภัยนะคะทุกวันนี้ทำไมเปล่าเขาฉีดยาหมดถ้าไม่ฉีดยามันไม่ได้กินนะคะกระทั่งถึงตำลึงตำลึงนี่ผักทุกชนิดเขาฉีดยาทางนั้นอย่าไปโทษเหมืองมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เลยเพราะว่าตอนนี้ ชาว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 นา เขาปลูกของขาย ถ้าเขาไม่ได้ไม่ไม่มีไอ้นั่นไม่มียามันก็ไม่ได้กินทั้งหนอนทั้งอะไรมันกินหมดอย่าไปโทษเหมืองมันไม่ใช่นะคะมันไม่ไม่ใช่เลย ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่น้องทำงานอยู่ในนี้นะคะเพราะว่าทำไมรู้เปล่าน่าสงสารน่าสงสารมากคือคนที่แบบ ไม่ได้ทำนาแตะก่อนแตะก่อนนี่ทำอะไรลูกคะ แตะก่อนนี่ บ้านช่องเล็กนิดเดียว เล็กนิดเดียว ต้องได้เหมืองถ้าได้เหมืองที่มีบ้านมีรถ พูดอย่างง่ายๆเลยคนเราธรรมดานี่อยู่ที่เขาพระนาคตั้งแต่เกิดนะคะเพราะว่า เราจะไม่เคยเห็นเงินหมื่น มันหมื่นตอนนี้คนยากคนจนได้เงินหมื่นพ่อคลาเขาช่วยเหลือทุกอย่างยากดีมีจนพี่น้องไม่ได้ไปไหนเลยอยู่รวมกันหมด ถ้าไม่มีตัวนี้ ลูกก็ไม่ได้เรียนอย่างน้อยแค่ป สี่ก็จบแล้ว นะไม่ได้ไปไหนเลยอัคราก็ช่วยเหลือทุกอย่าง คือ ถ้าสมมติเป็นไปได้นะคะแบบว่า อยากให้เหมืองเนี่ยอยู่นานๆ